มาดูรถพี่เกลหน่อย เสี่ยเกลครัวนางฟ้าทุกคน FRR สองร้อยสิบ เกียร์ ZF นะครับ ที่หลายคนรู้จัก วันนี้ก็เรามาอยู่กันที่อู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่งนะ อันนี้พี่เกลก็เอามาวางเครื่องใหม่เนาะ เนี่ยครับ อันนี้คือเกียร์ลูกเดิมเขานะ เกียร์ ZF นะครับ ที่ว่าเขาแปลงชนกับเครื่อง สี่ เอช เค หนึ่ง นะครับ นี่หลังจากยกลงมาแล้วนะครับ เกียร์เกยยังใหม่เลยไหมนี่ฮะร่องรอยการตัดต่อ นะ เนี่ยตัดต่อเชื่อมใหม่หมดเลยเนี่ย สุดยอดมากครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นี่โอ้โห หมดไปหลายบาทนะ เสี่ยเกลหมดไปเยอะมากครับ กว่าจะได้แบบนี้ขึ้นมา กว่าจะคิดค้นได้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อที่จะแปลงเกียร์นะครับ ยกเกียร์ใหม่นะสองร้อยสิบอย่างเงี้ย อยากแปลงเกียร์นะครับใส่ ZF นะ เพราะว่าบางทีเกียร์เดิมอาจช้าไปใช่ปะ อยากยกใหม่ติดต่อพี่เกลเลยครับ ตามเฟซนี้เลย ตอนนี้ก็พักเกลละ บวชอยู่นะครับ อุปสมบทอยู่ วัดเจสเมียนนะครับ วันนี้ก็มารักเอ่อเจ้าของไทยหน่อย อันนี้ช่างน้อยแบบรู้ช่างน้อย เนี่ยฮะ ตอนนี้ก็จัดการยกเครื่องใหม่แล้วครับ ไม่รู้ว่าเครื่องตัวเดิมมันอยู่ตรงไหนละ ตัวใหม่นี้ก็จะเป็น Isuzu หก เอช เค หนึ่ง สองร้อยสี่สิบ นะครับ เนี่ยฮะ รุ่นเครื่องเขา นี่ เสื้อดำนะครับ ไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ย ทีแรกเนี่ย มันวางอยู่ที่ อู่พี่เอ็มนะครับ ตัวนี้นี่พี่เอ็มเขาซื้อมานะ แล้วก็วันนั้นนี่เห็นเจบัสแกลงคลิปอยู่ว่า เอ่อ พี่เกลแกมายกมาวางมามามาที่นี่ ไม่รู้เครื่องไปหรือยังเครื่องเนี่ย เอาเครื่องวางหลังนู่นครับเครื่อง ไปดูเครื่องดีกว่า อันนี้คือเครื่องเดิมเขานะครับ แต่อันนี้นี่เดี๋ยวก็จะไปอยู่อีกคันหนึ่งละ อันนี้พวกพวกเขาซื้อกันไปนะครับ นี่เครื่องตัวเดิมครับ นะ สี่ เอช เค หนึ่ง ครัวนางฟ้า เกลครัวนางฟ้า ตัวนี้นี่ก็ไล่ข้างนะครับ เป็นเครื่องเดิมไล่ข้างไม่ได้เปิด ทำภายในเลยนะครับ ไล่ข้างเดียวภายนอก ก็มีปั๊มรางหัวฉีดนะ หัวฉีดหัวฉีด แล้วก็มีเทอร์โบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีระบบน้ำมันนะ พวกปั๊มติ๊ก regulate กล่องพ่วงนะครับ แล้วก็มีกล่องพ่วงแล้วก็ remap remap เพื่อปิดโค้ดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้กล่องพ่วงจูนน้ำมันเอา จูนน้ำมันจูนแรงดันนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อโบลูก หลังจากที่พี่เอ็มเอาไปซัดจนแตกมานะ เอาไปซัดจนโบโบขาดเนาะ อันนี้ก็ที่แรกรู้สึกว่ามันจะเป็นโบลูกเล็ก ตอนนี้ก็ขยับ step ให้มันแบบ อ่าใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่า ยังไงอะลูกเล็กไอ้ลูกลูกเดิมมาเห็นเขาว่ามันเล็กไปนะ นี่หม้อน้ำนะ หม้อน้ำนี่ก็หม้อน้ำมีเนียมปะ หรือหม้อน้ำเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับ อันนี้ก็ชุดหม้อน้ำแล้วก็อินเตอร์เดิมๆนะ โอ้ข้างหน้าก็เปิดเพลงเสียงดังมาก อันนี้ก็พอร์ตฝั่ง ไอไอดีนะครับอันนี้ก็เขาขึ้นรูปใหม่หมดเลย อันนี้ก็รางนะนี่อุปกรณ์ครบครับ เครื่องอยู่นี่เกียร์อยู่นู่นยกลงอยู่ นี่มาดูกัน มาดูกันว่าเครื่องเขาวางแบบไหนนะ อันนี้อู่ช่างไว้วางนะครับอู่ช่างไว้สิบอซิ่งจากการแปลงจากการวางนะ อุ้ยตกใจเนี่ยฮะ ก็เนี่ยแท่นหัวเก่งอยู่เนี้ยก็ลดออกมาประมาณเนี่ย ก็ลดออกมาประมาณหนึ่งฝ่ามือกว่าๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะลงเกตันนะครับ เกตันไม่รู้อยู่ไหน อันนี้เดี๋ยวก็ จะชนกับเกียร์ อีตันนะครับเสี่ยเกลจัดการลงเกียร์อีตันนะ ก็ เกียร์ตันเนี่ยเป็นจะเป็นเกียร์สิบเอ็ดรอบได้สี่ นะครับ ก็เล่นอีตันไปเลยเนาะ อีตันชนกับ หก เอ็กซ์ เค ครับ หก เอ็กซ์ เค สองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวก็เรามารอชมกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ย จะถูก เสริมเติมแต่งทำหล่ออะไรตรงไหนตรงไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวมารอชมกัน แน่นอนว่าอยู่ในมือเสี่ยเกลแล้วเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาครับมันต้องสุดแน่นอน เสี่ยเกลนี่เขาใส่ปั้นแล้วครับเขาใส่ปั้นเขาใส่แบบสายแต่งอยู่แล้วเนาะ เดิมๆก็ขับได้แต่ว่ามันไม่สุดอะมันต้องสุดนะ เดี๋ยวก็มารอชมกันนะฮะว่าจะออกมาเป็นแบบไหน มาดูฝั่งนี้บ้างเนี่ย อันนี้เป็นโบเดิมปะ นี่ โบนะครับ อันนี้ก็ฝั่งเทอร์โบ ตัวนี้มาเนี่ยมันก็จะเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับโบแปรผันไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ควบคุมครีบแปรผันนะ เนี่ยครับโบแปรผัน ชุดถังลมเนี่ยเสี่ยเกลบอกขายอยู่นะครับประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะ ถ้าราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เสี่ยเกลบอกขายอยู่ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับติดต่อที่เสี่ยเกลเลยนะตาม Facebook เขาเลยนะครับ เป็นชุดถังลมโปรเฟียสองถังนะครับสองหัวยิง มาลมใหญ่นะ มาลมใหญ่ ถังมีเนียมสองถังปัดเงาครับอันนี้วางจาก อู่ช่างเบี้ยวอู่ช่างเบี้ยวลาดลีนะ เนี่ยพอดีเสี่ยเกลเขาจะแบบ up step ถังลมนะครับเพราะว่าเขาลากลูกไงเขาก็อยากให้แบบมีถังลมมาเยอะเพราะว่าจะ เอ่อยังไงอารมณ์มันก็ใช้ทั้งตัวแม่ตัวลูกนะ สองถังมันอาจเอ่อมันแบบอาจจะยังน้อยไปนะครับ จะขยับให้มันแบบเยอะๆหน่อย ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่านี่เกียร์อยู่ไหนเกียร์ เนี่ยเครื่องเดิมเขาเนี่ย ตัวไม่ใหญ่นะจะว่าไปอะเวลายกลง มาข้างล่างแล้วอะตัวไม่ใหญ่เลย มองตัวเล็กๆนะ อันนี้ J J ศูนย์ แปด E ครับ J O แปด E นะ อันนี้เป็นเครื่องวิกเตอร์เนี่ยเนี่ยวิกเตอร์เนี่ย J O แปด E ครับ เทียบกับ ซี เอส เค โอ้โหขนาดไซส์ที่ต่างกันโขนะ โขเลย เนี่ยทีนี้ยกเครื่องแล้วอ่ะขับมันแน่ทุกคน เพราะว่ายังไงอะหกสูบเนาะ หกสูบแรงม้าแรงบิดนะมันมาถึงกว่านะครับ เดี๋ยว หนีวะ เครื่องหกสูบเนี่ยแรงบิดอ่ะมันมาเต็มนะครับ torque นี่มันมาเต็มกว่าเครื่องสี่สูบอยู่แล้ว เดี๋ยวรอเขาวางเสร็จเดี๋ยวเราจะมาลองนั่งกันนะครับว่า มันขนาดไหนนะเพราะ feeling มันต่างจากสี่สูบขนาดไหนแต่ขนาดเครื่องสี่สูบอะตัวเปล่าไปโคตรโคตรตืดเลยนะ ไปโคตรดีอะ แต่ว่าหกสูบที่ผมว่าน่าจะมันน่าจะดึงหนักน่าดูเลย ดูดูแล้วเนี่ย นี่ หล่อๆเลยครับ มาอยู่ในมือเสี่ยเกลแล้วนี่ มั่นใจได้เลยว่ามันต้องสุด มันต้องซิ่งนะมันต้องแรงแน่นอน อันนี้ไม่รู้ว่าเกียร์อยู่ไหนครับเห็นที่ เห็นเสี่ยเกลว่าเกียร์มาที่อู่แล้ว อันนี้เกียร์น่าอยู่นี่ครับเกียร์ อันนี้ก็บรรยากาศในอู่ช่างน้อยนะครับ โอเคตึก อ้าว ถอดท้ายฮีโน่เนี่ย เห็นไหม ถอดท้ายฮีโน่ครับอันนี้ ของปีเตอร์ปะ น่าจะยกเพลาท้ายใหม่นะครับอันนี้ นี่ เกียร์อยู่ที่เกียร์ เกียร์วางนี่ครับ เกียร์ น่าจะเป็นเกียร์อีตันของเสี่ยเกลนะครับอันนี้ น่าจะเอามาน่าจะลูกนี้แหละ เห็นเสี่ยเกลแปลว่าเขาเอาไว้ที่อู่ละ โอเคทุกคนยังไงก็ติดตามคันนี้นะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไง จะออกมาสู้คันไหนนะ งานในนี้ผมว่ามีมันแน่นอนนะบอกเลย มีหนุกแน่ หลังอู่นั่นก็มีรถเสียเอ็มจอดอยู่นะเอ็มติดระเบิดนะทุกคน เห็นเขาว่า ไม่กล้าเข้าไปกลัวหมา นู่นตอนนี้ก็ยืดโชว์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ รอไปต่อถาดสไลด์นะ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปว่า เป็นยังไงนะครับ โอเคทุกคนประมาณนี้ครับ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ